ษาทุกท่านกล่าวคำปฏิญาณตามข้าพเจ้า ทรงเป็นประมุข
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ข้อ 2และความเจริญของประเทศชาติ
และความและคุณธรรมของนักปกครอง
วิทยาลัยการปกครอง ศูนย์การเรียนรู้และฝึกอบรม 64 ใช้เวลาทั้งสิ้น 12 วันไม่เว้นวันหยุดราชการ โดยอบรมภาคเหนืออำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูน เกี่ยวข้อง ได้ให้เกียรติมาบรรยายวัตถุประสงค์ที่กรมการปกครองได้กำหนดไว้ กระผมขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
ท่าน ผู้อำนวยการลำพูนนะครับเพราะว่าจะมีในที่อื่นๆอีกหลายที่ด้วยกันกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านทุกท่านที่เข้ารับการศึกษาอบรมในหลักสูตรที่วิทยาลัยจะต้องเข้ารับการฝึกอบรม และเป็นผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชนความรู้ที่ทุกท่านจะได้รับ เป็นการปลูกฝังในเรื่องของจริยธรรมคุณธรรมของการดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชนเป็นสำคัญ จะหยุดแล้ว นะครับแต่ปรากฏว่าตกมาอีก ถ้าเขาบอกว่าภาคเหนือได้จะได้มาเปิดนะครับปกติผมจะมาเปิด ผมจะไปอยู่อำนาจเจริญ ที่เจริญอำเภออะไรครับ อำเภอทับช้าง ส่วนมากแล้วนอกนั้นจะเป็นภาคเหนือ
สอง เดี๋ยวนะครับพร้อมนะครับ ครับหนึ่งสอง